สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมครับกับ Vagunnia Channel ในเกม Dokapon Kingdom นะครับผมวันนี้เป็นเกมของ PlayStation 2 ครับแล้วก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาอยู่คนเดียววันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับผมนะเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายเลยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ Cequint ครับ
Cequint นะครับผมเรียกชื่อเรียกว่าไอ้งอนะครับผมนะ <laughs> หรือจะเรียกมันว่าซีก็ได้นะครับผมนะโอเค Dokapon Kingdom เป็นเกมไงช่วยแนะนำหน่อยดีครับคุณซี
เราก็
<laughs> เนี่ย
จะเป็นเกมทอยเต๋าเราก็สลับกันเดินกับเพื่อนๆนะครับ ก็คือจุดมุ่งหมายก็คือผจญภัยไปตามไปเรื่อยๆ ตามหมู่บ้านแล้วก็ช่วย
อ้าวเฮีย
สุดท้ายแล้วเราก็ช่วยพระราชาปราบเหล่าวายร้ายทั้งหมดครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จัก Dokapon นะครับผมแต่เด็กยุคสมัยพวกเรานี่เล่นกันบ่อยมากสมัยก่อนนะ
ครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับเกมนี้
โอเค
เล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ครับผมโอเคเมื่อไม่การเสียเวลาเราไปเดี๋ยวก่อนมาดูที่ setting ก่อนนะ ไอ้มันไม่มีญี่ปุ่นนะ ไม่มีใช่ไหม
นี่คงเป็นภาพภาษาอังกฤษมั้ง
ช่างเถอะไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรแล้วนะ normal ไป โอเคแล้วก็จะมาเล่น start เลยนะเกม start
Welcome to Dokapon. What mode do you want to play today?
ยินดีต้อนรับ สู่ Dokapon Kingdom แล้วก็เล่น story mode เลยเนาะ
Yes.
Okay, story mode it is.
เอ็งได้ยินเสียงป่ะเนี่ย
Yes.
เดี๋ยวจะมา yes อะไรสัตว์
How many people are playing today?
เอากี่คนเอากี่คน
Two
ก็เราสองคนกับคอมหนึ่งคนใช่ไหม
player BS
นี่
one CPU.
ภาษาญี่ปุ่นด้วยครับ Two player one อะไรนะ one chip CPU โอเคก็คือคนเล่น2คนกับคอม1คนนะ
CPU.
โอเค มา เราก่อนแล้วกัน
Choose name.
มา
ยังไงก็ได้
เดี๋ยวลบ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  แน่นอนครับผมจะตั้งชื่อเล่นละกันง่ายๆดี ตัวเล็กอยู่ไหนวะ ตัวเล็กหรือไม่มีตัวเล็กตัวสองตัว
มีกดอะไรอ่ะ select
select อ่ะ switch เราจะผมจะตั้งชื่อว่าการละกันครับง่ายดี มาชื่อการนะมีอาชีพอะไรบ้าง
What kind of job would you like?
วะ นักรบนักเวทโจร
เริ่มต้นมี3อาชีพ มีนักรบ นักเวท โจร แต่หลังจากนี้ไม่รู้
โอเคงั้นเราเป็น warrior นักรบแล้วกัน
What's your favorite color?
มาผม เดี๋ยว
สีผมอันนี้สีผม
หน้าไม่ใช่ทั้งสีน่าจะเป็นทั้งชุดเลยเนี่ย
ทั้งชุด
โอเคเนื่องจากผมเป็นคนเกิดวันศุกร์ชอบสีฟ้าอยู่แล้วก็เอา blue เนี่ยแหละ
Which face do you like best?
หน้าเย็นชา หน้านี่เหมาะกับมึงนะ เอาน้องกัน ง่ายดีอ่ะ finish โอเค จอย2ฮะมอบให้เจ้าซีเลย
ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่ผมรักหมดใจ
แน่มันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะมันเพิ่งครั้งแรกที่มันมาแคสเกมกับผมนะเลยนะอ้าวแล้วอ๋อ มึงกดผิดใช่ไหม
Choose a name.
กดผิด นึกว่าเป็นภาคญี่ปุ่นต้องกด O มันต้องกด X ใช่ป่ะ
เองไม่ต้องซีเรียสเหมือนกับเล่นเกมกับกูไปแล้วกัน อ่ะตั้งชื่ออะไร Cequint Q จะเป็นตัวเล็กใช่ไหม
Yes
นี่ กระแดะเหลือเกิน
พูดคำหยาบได้ด้วยเหรอ
ฮะ
พูดคำหยาบได้ด้วยเหรอ
ก็แบบเรากันเองแหละแหม ไม่ต้องไปถึงแบบพิธีรีตองอะไรมาก อ่ะเลือก
What kind of job would you like?
ไอ้นี่มันโจรตลอดครับ
ต้องเป็นตีฟ
What's your favorite color?
นิสัยก็บอก สันดานอยู่แล้วครับ
<laughs>
โอ้เสียงทำผมหลอนเลยเย้แด้สีขา
Which face do you like best?
ว
โจรขาว
โอเค finish ส่วนคอมนี่เอาไงให้แรนดอมหรือว่าไง
คอมมัน random ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึง all strength
How strong should this player be?
อันนี้คือเลือกระดับ
คือเวฟคือแป๊บปกเปียกนะเอา normal แหละ
sneaky ไหม
sneaky คือชิบหายไวปวกระวังนะ
แล้วก็ จริงๆมัน random ได้ป่าวะจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน
มัน random ได้เปล่า
ให้มันเป็น girl แล้วกัน
ให้มันเป็น girl เราสร้างสีสันบ้าง
ให้มันเล่นนักเวทไปนั่นแหละ sexy face
หน้าเซ็กซี่หน้าแบ๊ว
นี่เอาหน้าแบลดีกว่า
เอาหน้าแบ๊วเหรอ เซ็กซี่ดีไหม
เอาหน้าโง่ดีกว่า
เอ้ยไอ้บ้าทำผู้หญิงหน้าโง่งั้นอีก
เป็นผู้หญิงต้องเป็นสีชมพูจัดให้มันหน่อย
เฮ้ยเอาหน้าอย่างนี้จริงดิ
คอมพิวเตอร์เอามึงจะเอาหน้าไหน
เฮ้ยเราเซ็กซี่ดิเซ็กซี่เราได้สู้กับมันด้วยแบบมีเสน่ห์ดึงดูดหน่อย
ได้เลย
โอ้เสียงโอเคแล้วก็ controller one นะเพราะว่าเราเล่นอยู่จอยเดียวโอเคกด
Like to use?
โอเค
เลยกดเลย
Okay, so here are our heroes. Are we okay with pick which controller?
ฮีโร่ว้าวฮีโร่
Okay, so here are our heroes.
อ้าวเมื่อกี้เผลอกดโดนปุ่ม cancel
Are we okay with these players?
โอเคเนาะเย้ชื่อมาโดกะซะด้วย
มาโดกะ
All right, let's determine turn order now.
เอา ค่ะ ใครจะคนแรก กด X
แน่นอน ว่าต้องเป็นผม
And
ไอ้เชี่ยบุโซคนท้ายเลย
here it is.
แน่นอนว่าต้องเป็นกู
To Dokapon Kingdom we go!
โอ้โห เป็นเกมน่าจะเป็นเกมที่น่าจะเล่นนานมากเลยใช่ไหม Dokapon ภาคสมัยเพลง1 กับเพลง2ไหนคิดว่านานกว่า
คิดว่า ถ้าเล่นกันจริงๆจังๆทั้งวันทั้งคืนก็น่าจะประมาณ 2-3 วันแต่ถ้าเล่นเป็นช่วงๆก็ น่าจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน
นี่หน้าตาบอสเหรอเนี่ย
คงเป็นพวกลูกกระจอก
เรากดข้ามไม่ได้นะครับ ดูไป
แต่เรากด ให้มันพูดเร็วๆได้ครับให้มันแรปใส่เราได้ครับ
มึงไม่กะดูบทสนทนาอะไรหน่อยหรือ
ไม่ดูครับเพราะภาษาอังกฤษง่ายมากครับ
ไอ้แซด เยสเราก็มากันแล้ว ปฐมบท
แปลดิ
อาณาจักรปราสาท Dokapon ไปที่อาณาจักรปราสาท Dokapon ง่ายๆอ่ะกูก็โง่อังกฤษพอมึงอ่ะ ตามมึง
ได้หนึ่ง
เย่ได้5กดดูอะไรวะ
ครับไม่ชินปุ่มครับ ไม่มีการดูทั้งนั้นครับ
จะไปซ้ายหรือขวาให้เลือกมึงไม่ได้สู้หรอก
ไปขวาครับ
เย่ทำเป็นผู้สุภาพ
อ้าว
เย่ได้4คริสตัล
นี่เราถ่ายทอดสดอ่ะเราก็ต้องพูดสุภาพสิวะ
สดที่อะไรแห้ง
มึงพูดจาหยาบคาย
<laughs> เย่หยาบคายครับพ่อคนดี เย่มาโดกาได้เอ็มการ์ด
อ้าวมึงคนสุดท้ายเหรอ
ก็กูคนสุดท้ายอ่ะคนสุดท้ายจะหน้าตาดีเสมอเห็นไหม
เย็ดแม่ได้หก
แล้วกดอะไรวะ
สี่เหลี่ยมกดสี่เหลี่ยมดู
สี่เหลี่ยมวะ
มันจะขึ้นว่าไปลงตรงไหนได้บ้าง
ตรงนั้นมีโล่แล้วตรงนี้มีอะไรสมบัติโล่อะไรวะโล่มันคืออะไร
คือพวกอาวุธชุดเกราะอะไรพวกนี้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ชิลสเปซเนี่ยนะ
ใช่ใช่มันจะเป็นพวกเครื่องแต่งตัว
อ๋อโอเค จุ๊บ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 ไปโคตรไวเลย
อ่ะได้โล่
โอ้โล่ต้องได้ดิ
เป็นโล่บางช่องนี้เป็นโล่อย่างเดียว
เย้ leather shield
Leather Shield โล่ไม้
เฮ้ย wood หรอก wood shield หรอกโล่ไม้ leather ดีกว่าเว้ย
โล่ขนไก่
เองอะขนเป็ด เย่ได้อาวุธโล่อีกแล้วคุณไปทางเดียว
อ๋อรอ
เย่ได้เหมือนกูอีกนะฮะ อะไรวะ
แหลกแหลกแหลก
อ๋อถ้าเป็นตัวคอมจะมีบทสนทนาด้วยเหรอ
มัน
เยสมีกับ dagger
ไนฟ์ไป
ได้ มีดไป
ไนฟ์ 10 เซนนี
เดี๋ยวนะแสดงว่าเราใส่อุปกรณ์ได้สิไหน
ไม่มันจะเซตให้เลยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์อ่ะมันจะเข้าไปใส่ให้เราเลยว่านี่เราเริ่มแรกเราไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เอาเหรอ โอ้ ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้มึงเข้าไปสู้มึงก็มีแต่หมัดต่อย
อะไรวะเป็นนักรบบ้าอะไรไม่มีอาวุธ เน่ต้องเข้าคลังก่อน ต้องเข้าคลังก่อน ขอให้ได้ long sword long sword
ลองสวอต
yes เลย long sword เขากูเป็นนักรบกูต้องได้
ตาม ที่ตั้งใจไว้ มึงเป็นนักรบกูก็ต้องรบกับมึงดิ
กูจะรบกับมึงอะถ้ามึงผ่านมาเหยียบหน้าตัว
<laughs> มันแน่นอนแล้วว่ากูจะรบกับมึง
เย้สามคริสตัลมึงทอนมาเลยมา ถ้าขอ
มันแน่นอนแล้ว ถ้า
เย้คอมเลือกอาวุธอีกแล้วไม่พอใจสิ่งที่ได้จะได้มีต่อไปเย้ได้ dagger
ได้ dagger ด้วย Dagger นี่ให้เลือกด้วยทิ้งของเก่าเอาของใหม่
โอเคเราได้ long sword นะครับเราไม่สน ไปทางเดียวครับ <laughs> มันให้เรา one way ครับ มานี่จะได้เลย yes เป็นไลท์ลาวป่ะโอ้ไม่ใช
นี่ได้5เต๋าไป
่
ขโมยของนี่ดีกว่า
ไม่ได้หรอก เอ
ได้โล่
โลว่าอะไรเวท
ไม่ใช่โล่ เวทได้เวทได้เวท
กระจอก
ได้กันเวทไปสกอตช
สกอตเชอร์บี้อ่ะ
Nope.
โนบมันบอกว่านูบมันบอกว่ามึงนูบ
หมอกหนง ผู้ภาษาฝรั่งเศส
เย่สามได้ตังค์เท่าไหร่10 บาท
G
เยเดอร์คุ้มค่าในการรอคอยตอนนี้จะเป็นช่วงยังไม่มีการ battle อะไรนะฮะ ไหนเขาดูดิ ไปทางขวาไม่เป็น
battle ใส่หน้ามัน
คุณจะ battle กับเองเนี่ย มาได้เข้า battle ก่อนคนแรกครับถึงจะเป็นคนสุดท้ายแต่ก็เปิดก่อน เยโคโบ นึกถึงแรกเลยนะครับโคโบ ขวาร้ายซ้ายดีเว้ยนี่
ออน
strike charge attack
กดสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมบ้านเตียดีมันเคาน์เตอร์ <laughs> มึงจะให้กูไปเลยนั่นเลยเย่ดู damage กูก่อน เดี๋ยว up เลย
ยัง
<laughs> แล้วมึงตั้งชื่อว่าควีนนะมึงไม่ตั้งชื่อว่าซีควีนไวสัตว์
เกมนี้ไม่ได้เลเวล เพราะว่าขี้เกียจพิมพ์
เย่เดอมีการขี้เกียจ เย่โคโบอีกแล้ว โจไม่ผิวไหวหรอกใครดู Yes last counter บอกให้เคาน์เตอร์ เย่เดอทำเป็นเท่
นี่เป็นไงล่ะโจไม่ผิวไหว <laughs> โจไม่ผิวไหว
กด strike กด strike
อะไรกด Attack ธรรมดาเกินพอแล้ว
เย่เจอเอ็มกาดเข้าไปอะเย่แน่
นี
่
ต่อยหน้ากระเด็น
โย17แล้วแกจะเล่นเป็นโจไปตลอดเลยยังไง
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนก็ต้องรอ
No
ไม่
ดู
problem.
หมายถึงขั้น2ของมันอะหรือว่าอะไร
ไม่จำไม่ได้อ่ะมันต้องเล่นไปแล้วมันจะปลดอาชีพมาก่อนอาชีพแรกมันจะปลดพีทมาก่อนอ่ะเป็นมองเป็นอะไรมันก็ปลด
อ๋อ
มีพีทมีมองเหมือนคล้ายๆแล็กอ่ะ
เยส ได้ โลชั้นดีกว่าด้วย โอ้โหได้แค่หนึ่งตรงต่อไป คราวนี้ได้ first โอ้ไม่ใช่
ก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
defense ก็พอ อ้าว อ้าวเลยทีเดียว
โหได้ลองสวอตด้วยโคตรดีเลย โคตรเท่
นักรบต้องลอง sword อ่ะ
โห 1,060 กว่าโอ้โห
Level up อ่ะโอ้โห auto เองเหรอภาคนี้
auto แล้วก็ให้ up ด้วย
อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่มันเลือด MG Speed เนี่ยนะครับ เราเป็นนักรบ เราต้อง Attack ไว้ก่อน
ต้องกด attack ไป เป็นนักรบต้องกด attack เป็นโจรต้องกดเวท
ใช่ เป็นโจรต้องกดเวท แล้วกด
โอ้โห
เป็นโจรต้องกดเวทกับ defense นะ บอกให้
ได้
จำไว้นะมา level up เมื่อไหร่มึงต้องกด defense นะ
ไม่สนผมต่อยอย่างเดียว
เย่บอกให้กด strike
defense ตายหรือเปล่า
ไม่ตาย
ตายด้วย
บอกแล้วหมัดกากากเย่เคาน์เตอร์ <laughs> ดูนะ
เออ
First place is mine.
Yes, first place is mine.
First quest
เย่มาโดกะได้เริ่มโจมตีแล้ว
มาโดกะ
เป็นชื่อจากเรื่องการ์ตูนเจ้า เวทมนต์มาโดกะแต่เสือกเป็นนักรบ <laughs> โอ้โห ท่าเหมือนจะแรงแต่เสือกลด5
ผมแม่งได้โล่ดี
เออ ได้โลดี
โล่เหล็กไหล
เฮ้โลเหล็กไหล
Out of my way.
เย่เอาหน่อยเว้ย ไปพ้นทางด้วยนะเอาหน่อยเว้ย
มันบอกว่า no way stay นมยาน
อยากเจอหล่อนเหลือเกิน ช่วงหน้าเจอแต่โคโบไว้ เอาอีกแล้ว
แน่นอน
มา
เอา นี่มันถิ่นโคโบ
เย้มันช้าบางอาจมาช้าต่อหน้า
นี่ Attack up
เพิ่ม attack เยดโดกลัวจังเลย
มิดไปดิ มิด
มิดอะไรไม่เคยมิด
โอ้โห นึกว่าจะมิด
เออ เด็กนี่ไม่ต้องใช้กับพวกอะไรวะความไม่พลาดเอจีอะ
ใช่
เหรอเกี่ยวด้วยเหรอวะ
AGI คือการหลบหลีกและความแม่นยำของเกม Dokapon Kingdom
ใช่หรือ
ใบแรกคือผู้ชนะ
เย่สไตล์เย่เคาน์เตอร์
พ่อ บัตเก็ตเป็ดบุกเก็ต
เอ๋มีหลังแหวน ฮะ
สงสัยเลเวลจะ up
เย่ go miss
Go meet
กลัวมีดอ่ะ
No problem.
เปล่ามันบอก go meet ก็คือแบบว่าไปพบกัน
เย
go meet meeting
่ แล้วเราจะลุมตืบคอมไหม <laughs> ถ้ามีโอกาสจะลุมตืบไหม
ได้หมดอ่ะ
เรามันชั่วครับ คอมเกิดเมื่อไหร่เราจะไปตืบครับ
กระทืบมันอยู่แล้ว
เย่ level up
ดูการ up ตัวนี้ถูกสาย
อุ้ยอัพเว่
up ถูกสาย ไม่โง่ภาคนี้ไม่โง่
ทำไมวะ นักเวทมันต้องอัพเอ้ย
ไม่ถ้าภาคอื่นบางทีเล่นปุ๊บมัน up มั่วเหมือนที่เล่นคราวที่แล้วเล่นภาคอื่นอ่ะ มันอัพไม่ตรงสายมันนะมันไปอัพ
เอ๊ะ
status ทุกอย่าง
แล้วนักเวทนักรบมันต้องใช้เวทด้วยเหรอวันนี้มันนักรบนะ
มันแล้วแต่เล่นสายผสมว่านักรบสายเวทก็มีคือเกมนี้มันแล้วแต่มันได้หมดอ่ะ
เอาละ
เล่นสายแล้วนักรบสายเวทก็เล่นได้
โอ้ย
มันจะมีนักรบเวทมนต์ก็มีชื่ออาชีพอะไร
ครูซาเดอร์อะไรงั้นอ่ะนะ
อ่าเออมั้ง necromancer อะไรของมันมันมีหลายอาชีพมากจำไม่ได้ อาชีพมันเยอะมากเลย
อ๋อเลย อ่ะ อ๋อหมดวิกแล้ว
จบวิ save ปะ
ไม่ต้องอ่ะเล่นยาวๆไปก่อนเอาให้
เดี๋ยวค่อย save ทีเดียวอ่ะ
เดี๋ยวค่อย save ไปก่อนอ่ะ มัน save ให้เลยอ่ะ
ก็ไม่ได้กด save ก็เมื่อกี้ก็กดออกกด N อ่ะ
งั้นรอแป๊บหนึ่งอ่ะ save ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามัน save เอง
เดี๋ยว ใช้ของเลยเปล่า
ไม่ใช้
เจ๋ไม่ใช้
แค่ดูว่าตัวเองมีอะไรบ้าง
มีแค่4กับ3มาแหละ
เนี่ย1 2 3 4 1 2 3ไม่ถึงด้วย
เย่ได้2คุณได้สิ่งที่ต้องการแล้ว โคเบิล
โคโบร
เอาไงครับ
โคโบเลือด15ต้องสไตล์ไป
สไตล์เยเดอร์ชอบเสี่ยงอ่ะชอบเสี่ยงเย็นแม่ชอบเสี่ยง
เอาต่อยไม่ตายอะมีหมัดอะ attack ไม่เพิ่มอะ
เย้ it's so cool
ต่อย 2 turn เสียเวลามันต้องวัดดวง
No problem.
เอ็งเป็นโจ๊ก so cool เหรอไอสัตว์มัน so cool
เราต้องวัดใจปึงรุ่นใหญ่เขาต้องวัดใจอยู่แล้ว
เย้มันจะมาหามึงแล้วขอให้มันได้หนึ่ง
อ่อน ต่อให้มันจับมือกับมึง ก็สู้กูไม่ได้
เยเดอร์
Excellent.
เย้ excellent เสียงเซ็กซี่มาก excellent
การแต่งตัวของมันก็เซ็กซี่แล้ว
กูเข้าได้เว้ยไปก่อนละบ๊ายบาย เย่ welcome กันยินดีด้วยคุณมาถึงคนแรกคุณได้8 point <laughs> กูได้8 point เว้ย
แปลทุกคำปึง
กูจะแปลทุกคำไปทำไมวะ เดี๋ยวนะ
เอาคนดูเผื่อเขาอยากรู้ว่าเล่นเกมอะไรกัน
นักรบนี่จะควรต้อง defense ดีไหมเนี่ย ก็ต้อง
แล้วแต่เลยเพื่อนอิสระไม่มีบทสรุป
เดี๋ยวนะ กูก็ต้องเพิ่มความแม่นไว้หน่อย เอาความแม่นสัก10พอก่อน
เพิ่ม MG ไว้
MG ไม่เข้าเราไม่เล่นสายเวทครับ
ผมตามไป
เย่ก็ชอยเต๋าเลยหรือ
ถูกป่าวะไม่บัง
อ่ะฮะ เดี๋ยว ยินดีด้วยซีควินแกมาถึงคนที่2แกไม่ควรได้อะไรเลย เห็นมึงกลัวตายมึงกลัวตาย เหี้ยมึงกลัวตาย เดี๋ยวนะเพิ่มเลือดยิ่งกว่ากูอีก
I'm the best.
Yes I'm best เราดูคองกว่าจะเข้าไปนะครับเลเวลเยอะกว่าเราแน่
ไม่เดี๋ยวมันถ้าคอมมันช้ามันจะดึงออกมาเองเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพอมึงกับกูอ่ะเข้าเมืองกันแล้วอ่ะเนี่ยพอไปตา turn มึงอ่ะ
อืม
ไม่แน่ใจมันจะดึงคอมออกมา
เย็ด
ถ้าคอมมันช้ามากมันจะดึงออกมาเอง มันติดอยู่นานอ่ะ
อืม เดี๋ยวเราออกเดินทางสู่โลกใหม่แล้ว ถึงมาก็ได้6เลยฉันจะไปไหนดีแน่นอนเมื่อกี้
ลองสวอตเนี่ยจัดไปเลย
เดี๋ยวมีจูโร่งด้วย
ฟันตั้งแรง
<laughs> ชื่อมัน
กูยังหมัดต่อยอยู่เลย
เดี๋ยวกูอยากรู้ก่อนว่ากูจะไปทางไหนดีที่มันใกล้สุดมีใกล้ร้านขายอาวุธต้องศึกษานิดนึง
ร้านขายอาวุธเข้าไปไม่มีประโยชน์ยังไม่มีตังค์ จะมีตังค์ได้ต้องฆ่าบอสหนึ่งตัวเท่านั้น มีดาบแล้วอย่าไปกลัว attack ก็ได้ attack ตั้ง20กว่าเห็นป่ะ
อืม
ดาบมึงแรงเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนะ เอานี่แหละ ซอมบี้
ซอมบ้า
กูเปิดก่อน
โหแต่ attack มันโคตรแรงอ่ะ
ชิบหาย กู defense เยอะ กลัวอะไรเยสไวรัส
ไวรัส
ติดเชื้อให้กู เยโดมิส
เฮ้อ
กูนี่เลย
ไปไปดิ
มันเคาน์เตอร์กูจะสกไตทำไมเรา
โอ้โซ ได้ตังค์ซื้ออาวุธเลยโอ้โหได้ดาบแรงโคตรดี
ได้มาแล้วครับ level up Cobra Strike ด้วย
โอ้เลเวล4 <laughs> ได้กี่เวลอะ 2เวล
<laughs> โอเคเพิ่มนี่แล้วก็ Attack Cobra Strike
คอบาสโตกา
Liberation ยินเยี่ยมมากกัน คุณได้ปลดปล่อยเมืองจูล่งแล้ว
เยี่ยมมากก่อน
ไปได้แค่นี้ Yes
โอ้ Attack 11 สู้ตัวอะไรได้
ได้สิ ถ้าเจ้ามีศรัทธา
แต่ว่าไม่มีศรัทธา
เย่
ต้องเพิ่ม strength ไม่สู้กับมัน
เย่เด้อหกเต๋าช่วยท่าน
ได้6 เต๋า
ได้
First place is mine.
First place is mine
เข้าไปปล้นดีกว่า
นิสัยสันดานตามโจรจริงๆ
เอา <laughs>
นิสัยสันดานตามโจรเลย
เป็นโจรก็ต้องปล้นดิเอาไม่งั้นเอาอะไรไปสู้อ่ะ
เย่เด้อ
นี่โดนสไตล์หนึ่งโอ้
แย่แน่โดนหนึ่งอ่ะ
defense มันเยอะมันได้โล่ดีด้วยมึงไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวต่อไปเป้าหมายจะไปร้านขายอาวุธ
Out of my way.
กูก็จะไป
On my way เย่เด้อ
นี่เวล3เวลเยอะกว่ากูด้วย ว่ามันกระทืบกูก่อนแน่เลย <laughs> มันไม่กล้ากระทืบหรอมึงมีดาบปี
1 2 3เดี๋ยวกูขอดูก่อนกูมี5สร้างเน่น แป๊บนึงนะ1 2 3นี่ก็3นี่ก็3 1 2 3 4 5 6 7โอเคถ้าจะขอให้ได้3ก็อยากไปสักที่
นั่นมันชื่อเขตในโตเกียวนะ
ตรงไหนวะ
ซูมิดะ มีชื่อซูมิดะด้วยเนี่ย
แม่น้ำซูมิดะเหรอ
ซูมิดะเขตซูมิดะเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มันโหมันอ้อมไปนู่นเลยนี่หว่าปัญหาคือข้าอยากไปลาวุธก่อนถ้าไปตรงนี้มันจะยุ่งยากไงไปทางนี้ดีกว่า
On my way
ตึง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  เจ็ดที่อย่างนี้ได้เฟิร์ส ฮ่อ โชชา
พ่อ
ชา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 
All too easy.
level up อีกรอบไม่
ไม่อยากหรอก ซีควินเอาไงดีวะ
ซีควินจะเอาไงครับ เย่ได้หนึ่ง คุณลงมาคุณก็ตื้อกับผมอะ
ยัง
เย่ ยังด้วย
เราต้องวางแผนก่อนเราต้องสู้อย่างมีระบบ
ยังด้วย เย็บต้องสู้แบบกองโจรใช่ไหม
เราทำอะไรซีซัวไม่ได้เราต้องสู้แบบมีระบบ
เย่เดอสู้แบบบินาบอก
นี่อย่างน้อยก็ที่มันตายอ่ะเราไม่ต้องกดสไตล์
เย่เดอ มึงมีอาวุธแล้วเหรอวะ
พระราชามันให้มั้ง
เย่ท่าคริสตัลอีกแล้ว
No problem.
No problem
หลงเจอเสบอก
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  มึงไปทำงานกี่โมงวะ
ไปทำงาน 4:30 ครับ
4:30โอ้ยังมีอะไรเหลืออีกตั้งชั่วโมงกว่าๆเล่นได้ยาว
Out of my way.
On my way ปึ๊บ เดี๋ยว อันนี้1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4เดี๋ยวกันนะ วะไม่มีสิ่งที่ต้องการสักอัน ได้ต้องการหนึ่งครับชื่อเมืองอะไรเนี่ยจีช่องเหรอ อ่านไม่ออก
โอ้โหล่าบอสเลยล่าค่าหัวเลย
เย็นแน่สุดออก
ล่าค่าหัวเลยอ่ะพี่ปืน
มาพี่หมูเย็นโดกูโดนก่อน เว้ยเด้ยจะตายด้วย
เออ โอ้พี่หมูตีแรงเหรอ
อย่า เย็นเด้อสว่านลงทัน
มันต้องอย่างนั้น yes มันต้องอย่างนั้นดีฆ่ามันเดี๋ยวกูแก้แค้นให้ไม่ต้องร้อง
ไอ้เหี้ย กูโดนขโมยตา
เพื่อนเจ็บ เราก็เจ็บเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บเคยได้ยินป่ะ
เย็นแน่ เย็นแน่เพื่อนเจ็บแล้วก็เจ็บ
ถ้าเพื่อนเจ็บอ่ะกูต้องไปแก้แค้นให้เพื่อน